ฝนตกจังขึ้นละเบิ่งพี่น้องผลงานเบิ่งน้ำนะผลผู้ใดบ่เคยเห็นน้ำตก <laughs> น้ำตกใส่เข่าแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน้ำเต็มเลยจ้าพุ่นป๊าดโถคือบ่มีป่าบืนมาแถวว่าเบิ่งน้ำตกจ้าพี่น้องน้ำตกน้ำตกน้ำหนทางละเบิ่งได้พุ่น <laughs> ผู้ใดบ่เคยเห็นน้ำตกก็มาเบิ่งโลดเด้อ <laughs> น้ำตก <laughs> ฝนตกฝนตกยังคืนพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมก็เลยออกมาเบิ่งอันร่องมันน้ำท่วมบ่หันเด้พุ่นน่ะตกแห้งคักอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี่ย่างหาเบิ่งป่าบืนก่อนถ้าเจียมันมีเจียป่าคอป่ารถมุ่นนี่ตะเกาได้อยู่เด้ตะเกาขันฝนตกสียางน้ำหนทางสีตะเกาป่าเห็นหอดป่าคอพี่น้องป่าคอบืนบืนมาตะไหหน้าข้าเจ้าเบิ่งผลโอ้เจก็ขยันคักฝนตกอันน้ำท่วมร่องมันเพิ่นเนาะก็เลยมาเบิ่งมันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> โอ้น้ำตกก็ดีแต่ว่าน้ำตกสิ <laughs> เบิ่งน้ำตกเสาะเบิดเลยพี่น้องเอ้ยลักเสาการล่มแล้วนายลักเสาล่มนี่ลักเสาก็ล่มพี่น้องน้ำมาแห้งคักอีหลีฝนตกใหม่ๆสินี่มาหาลัดเอาป่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้สนุกเล่นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้ <laughs> โศกเบิดให้เป็นไดน้อทางประเทศลาวฝนตกบ่ทางโคราชทางกาฬสินธุ์สารคามน้ำท่วมบ่พี่น้องเอ๋ยขอนแก่นกระท่วมเป็นบางมองอยู่เด้อจ้าขอนแก่นกระท่วมเป็นบางที่อยู่พี่น้องเอ๋ย น้ำมัน ตกยังขึ้นจ้ะตกแห้งซ้ำแม่พี่น้องเอ๋ย มันก็กำลังสอดกำลังปงขึ้นแล้วบาดนี้ มันปลานี่สิสิมีพันธุ์อีเหลียงอยู่สี่ข้อง อีเหลียงใหญ่ นอกนั้นสิเป็น ซี เอ็ม อาร์ เบิดจ้ะ เนี่ย อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า